สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม Line Ranger ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดนะฮะกาชาเกียร์คริสต์มาสนะครับ จะเปิดยันสุดกล่องการันตีเลยนะฮะ คือผมอะเรียกได้ว่ามันเป็นวินาทีสุดท้ายจริงๆนะฮะที่ผมตัดสินใจที่จะเปิด อันนี้พูดจากใจเลยว่าเป็นวินาทีสุดท้ายจริงๆ เพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยเกมอัปเดตมาเนาะวันนี้เกมปิดนะครับประมาณ 10 โมงนะฮะเกมปิดประมาณ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะซึ่งผมคิดว่าเปิดเซิร์ฟมาเนี่ยไอ้กล่องการันตีเกียร์เนี่ยนะไอ้กล่องการันตีเกียร์กล่องเลือกเกียร์เนี่ยมันจะไป ก่อนผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ถอดใจไปนะฮะแต่กล่องการันตีเนี่ยมันยังอยู่ถึง 4 ทุ่มและตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมัน 3 ทุ่ม 20 นาทีแล้วนะฮะซึ่งผมมีเวลา 40 นาทีนะครับในการเปิดตู้กาชาให้ครบ 7,000 รูบี้กันนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะเปิดทั้ง 2 ระบบนะเป็นระบบiOS นะฮะแล้วก็ Android นะฮะเดี๋ยวไปเปิดกัน 2 ระบบก็ผมเนี่ยเปิดไปแล้ว 3,000 นะฮะที่ได้ดูคลิปกันนะเป็น 2 ID เนาะ แต่ผมเนี่ยมาจัด ID นี้ยันเลือกเลยเพราะว่าใน stream ดันเปิดได้ลุงหนวดมา <laughs> นะ ใน stream นะครับเปิด 5 ตั๋วนะฮะเกมเปิดมาเปิด 5 ตั๋วลุงหนวดออกนะฮะก็เลยอ่ะ เอาการันตีเลือกก็ได้เผื่อมันเกลือไม่ได้มายองเนสนะฮะก็เลือกมายองเนสมาเลยไว้ใส่ให้ลุงหนวดอนาคตนะฮะสำหรับ ID นี้เนาะก็ เรียกได้ว่าตัดสินใจในวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดหากันนะคือยังเหมือนเดิมเลยผมอยากได้ปืนคริสต์มาสนะเพื่อมาใส่ให้กับบินดุซึ่งผมไม่รู้เลยเนี่ยที่ผมแบบ จัดแพ็คมาเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ย ได้ไหมนะฮะในส่วนของ ปืนคริสต์มาสนะครับผมอยากได้ปืนคริสต์มาสมากๆที่ผมจัดเพิ่มมาน่าจะรวมๆ 4,000 เนาะยันกล่องการันตีเลือกเนี่ยผมจะได้ปืนคริสต์มาสไหม อันนี้คืออยากรู้มากๆเลยนะครับ คือแบบมันจะได้ไหม นั่นแหละผมแบบเฮ้ยมันจะได้ไหมวะคริสต์มาสอะไรเงี้ยคือแบบผมก็อยากได้เนาะ ก็ด้วยความเป็น ID ใหม่ๆมันก็จะมีแพ็ค บี้คูณ2นะมีคนถามผมว่าแพ็คบี้คูณ2จะกลับมาอีกไหมก็ดูจากวันเวลาก็น่าจะกลับมานะอีกประมาณสักครบรอบ11ปีไหมน่าจะกลับมาดูจากวันเวลาแพ็คที่มันหมดนะอีกประมาณ2เดือนก็มีนาคมพอดีน่าจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจคูณ2กลับมาให้เปิดกันนะฮะอ่ะผมมีอยู่ประมาณ 2,800 เดี๋ยวเราลุยกันแล้วไปต่อกันอีก 1,200 นะฮะใน Android นะครับผมนะอ่ะ ปืนคริสต์มาสเลยรีบเลยนะกล่องการันตีนี่นะทุกคนกล่องการันตียังอยู่นะ เป็น รอบนี้นะคะคือว่าพลาดยากมากนะครับนี่นะ อีก38นาทีเราต้องรีบนะ1นะ <laughs> อ่ะลุยครับผมมา อย่าให้เสียเวลานะฮะลุย ขอปืนคริสต์มาสออกนะฮะอยากได้ปืนคริสต์มาสมากๆเลยนะ จริงๆเลยตัดสินใจเปิดเพิ่มเพราะว่าอยากได้ปืนคริสต์มาสใส่ให้บินดุนะครับ โอ้โหแต่ดูดิมันไม่มาครับผมนะปืนคริสนะ บินดุจะได้เกิด ปืนคริสอะ ยังไง โอ้โหกำไร ผมต้องออกเกมเข้าใหม่ไหมเวลามันยิ่งกระชั้นชิดอยู่นะ ยังจะให้ออกเกมเข้าใหม่อีกใช่ไหม8ดาวมา โอ้ลีโอนาร์ด นาฬิกาเบนเทนออกในตู้นี้เฉยอะไรเนี่ยอยากได้ปืนโอ้โห7ดาวมาเป็นไอ้นี่อมยิ้มธนูไม่มานะ7ดาวเนี่ย ผมอยากได้ปืนคริสต์มาสขอ ใส่ให้บินดุนะ ขอแค่นั้นเลยปืนคริสอะ ปึ๊บ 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 ไม่มาอ่ะลุยกันต่อครับผมนะ ปืนคริส ปืนคริส ปืน ปืน ปืนคริสต์มาส โอ้โหช่องแชทปืนคริสต์มาสไม่มาว่ะอะไรครับเนี่ย ขอหน่อยดีปืนคริสนะ จัดขนาดนี้แล้ววงการเกม มาหน่อย ได้เปล่า มาหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหปืนคริสไม่มา ไปลุยปืนคริสต์มาส ปืนคริส ปืนคริส
ปืน ปืนคิดไม่มานะ โอ้โห คือ rate แบบ เอาเรื่องมากครับ rate นะ ปืนคริสต์มาสไม่มาจริงๆนะอะไรเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับผมนะ มา หมุนอีกนะฮะ ปืนคริสต์มาส8ดาว นี่เราจัดกัน7เลยนะเนี่ย โอ้โหไม่มาจริงๆครับผมนะ อีก 1,000 บี้ครับผม ปืนคริส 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 โอ้โหไม่ได้วะผมขอออกเกมเข้าใหม่รอบหนึ่งได้ไหม ขอรีเกมเข้าใหม่นะคือเสียดายจริงๆอ่ะอัดมาขนาดนี้อ่ะ ปืนคริสไม่มา เสียดายมากนะฮะอยากได้จริงๆนะฮะขอหน่อยแล้วกัน ปืนคริสนะขอหน่อย นะจัดมาขนาดนี้แล้วขอหน่อยนะอย่าใจร้ายกันเลย วงการเกมนะ อย่าใจร้ายกันนะ มา อย่าใจร้ายนะครับปืนมาหน่อยเปิดขนาดนี้แล้ว มาหน่อยปืนคริสเปิดขนาดนี้ นะ โอ้โหครีมลีโอนา7ดาว เรียบร้อยโอ้ มาดิ <laughs> เรียบร้อยมาดิครับ ต้องอย่างนี้ คุยกันได้หน่อยนะ มันค่าสูงสุดไหมไม่รู้เดี๋ยวไปดู มันต้องอย่างนี้ดิเกม เดี๋ยวไปดูก่อนโอ้โหเรียบร้อยมันต้องอย่างนี้ต้องรักกันแบบนี้นะครับ โอ้โห ผมกลัวไม่ได้นะฮะกลัวการลงทุนครั้งนี้มันจะมีความเสี่ยงนะฮะกลัวจริงๆขออภัยด้วยนะฮะ คืออยากได้จริงๆนะฮะให้บินดุเนี่ยแหละนะฮะ เดี๋ยวดูดิว่าค่าผมได้ skill plus สูงสุดปะ 11.4 สูงสุดมันเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่สูงสุด โอ้มันต้องอัพเหรอ 11.4 โอ้โหผมต้องไปอัพว่ะแต่สูงสุดมัน 40% อ่ะลุยต่อ โอเคอ่ะทีนี้จะ7ดาว8ดาวธนูคริสต์มาสออกมาก็ได้ละนะ ได้ละ7ดาวธนูคริสนะฮะ8ดาวแหวนเหวินอะไรมาได้หมดเลยตอนนี้ ตอนนี้คือโล่งแล้วนะฮะ โล่งจริงโล่งจริง ลุยต่อฮะไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันในระบบAndroid กันต่อนะครับ200สุดท้ายหลุดมาหน่อยไหม7ดาว8ดาวอ่ะ7ดาว8ดาว
7 ดาว 8 ดาว ยังไง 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 โอ้โห ซานต้านะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องการันตีกันหน่อยก็แล้วกันนะ เปิดในนี่แหละ ไม่ต้องออกไปเปิด Android นะฮะ กล่องการันตี 5,000 นะครับ เนี่ยเหลืออีกประมาณ 30 กว่านาทีนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ กล่องมันจะไปแล้วเนี่ย มา ฮิจิคาตะ special ออกมาเลยไหมเนี่ย <laughs> กระโดด 7 ที่ 1 2 3 ครับ 4 ครับ 5 ครับ 6 และตามด้วย 7 ยังไง มาหน่อย 8 ดาว ปึ๊บ โอ้โห ล่มคังอุระ โอ้ย ล่มคังอุระว่ะ เฮ้ย เอาไม่เป็นไร นะฮะ โก 8 ดาวนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในระบบ Android ไปครับ มาลุยกันต่อนะครับ ในระบบ Android นะ ต้องรีบหน่อยนะครับ เหลือเวลาประมาณ 30 นาทีนะ 32 นาทีนะ ก็ตอนนี้คือโล่งใจแล้ว โล่งใจ โล่งใจจริงๆนะฮะ ได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็อีกเหลืออีก 1,200 เนี่ย ขอ ธนูคริสต์มาสก็ได้นะ มาหน่อยนะ <laughs> เปิด 7,000 นะ สงสารหน่อย ได้ 8 ดาวมา ไม่กี่ชิ้นเองนะครับ <laughs> สงสารหน่อยนะ 7 ดาว 8 ดาว ออกดีๆหน่อยนะ คริสต์มาสนะ เนี่ย ไอเปิดระบบเนี่ยนะ มาหน่อย อีก 1,200 เนี่ยนะ ใช่ไหม เราต้องเปิดอีก 6 รอบใช่ไหม หรือผมคำนวณผิดวะ เดี๋ยวต้องดูดีๆ เดี๋ยวคำนวณบี้ผิดอีก 1,200 เหลือ 1,200 ดิ จำได้อยู่ มัน 6 รอบอะ ใช่ไหม อ่ะ 6 รอบพอดีไป อีก 30 นาที ลุย ไปครับ บินดุ บินดุ ได้ละนะฮะ ธนูคิส รอธนูคิสมา สบายสบายนะครับ ธนูคิสมา ขอแบบแจ่มๆเนี่ย โอ้โห แล้วเล่น อันนี้หมุนจังเลยนะ เล่นใน iPad ไม่หมุนเนาะ อะไรครับเนี่ย เอามาหน่อยดิ เฮ้ย โอ้โห หมุนเป็นไอ้นี่เลย <laughs> ไม่มาเลยนะ มา 7 ดาว 8 ดาว คริสต์มาส มาหน่อย 7 ดาว 8 ดาวนะ เอ้ย เอ้ย แปลกๆแล้ว เงียบๆ กิบกิบ เงียบๆ กิบกิบแล้ว แปลกๆแล้ว อันนี้แปลกๆนะ แปลกๆแล้ว แปลกๆแล้ว เงียบๆ กิบๆ เนี่ยนะ มาหน่อย นะ มา อย่างเงียบกิบๆ มาหน่อย มา 7 ดาว 8 ดาวไม่ว่ากัน มา โอ้โห เสื้อ โอ้ หมวกคล่องตัวลีโอนาร์ด มันก็ดีอยู่นะ แต่อยากได้คริสต์มาสอะนะ โอ้โห ได้ทั้งเบนเทน ได้ทั้งลีโอนาร์ด อันนี้มันก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ป่าวะ ใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปดูนะ อ่ะ เหลืออีก 4 รอบใช่ไหม เราต้องเปิด 1,200 มันจะเหลือ 100 กว่าบี้นะฮะ เอามา โห เรท 8 ดาวหลุดลีโอนาร์ดว่ะ ธนูอ่ะมาสักอันหนึ่งก็ได้นะ ไม่ได้ว่ากันนะ ธนูคิดอ่ะ โอ้โห เกียร์กบ อะไรเนี่ย เกียร์กบนะ มาทำไมอ่ะ ไม่อยากได้เกียร์กบอะครับผมนะ โอ้ เรียบดีอย่างนี้ มาหน่อย 600 บี้สุดท้าย ธนูคิดมั่นมาสักอันก็ไม่ว่านะ มาไม่ว่าเลยนะ ถ้าจะมาไม่ว่าเลยครับ ธนูคิดมั่นนะ มา ธนูคิส ธนู ธนู โอ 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 โอเค นะฮะ อีก2รอบสุดท้ายครับ ก่อนไปเลือกนะ โอ้ ธนูคิส มาหน่อย มา คิส ธนูคิส ธนูคิส ไม่ว่ากันนะ ธนูคิดมาเนี่ยไม่ว่าเลยนะ ปึ๊บ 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 กระดิ่ง โอ้ กระดิ่ง โอเค เหลือ 200 บี้สุดท้ายนะครับ โอเค นะฮะ มันก็ตามนั้นนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังใน 7,000 บี้แล้วกันเนาะ รวมๆไปเลยนะฮะ รวมๆไปเลย แต่มันก็ได้สิ่งที่ต้องการก็โอเคละ ถือว่าได้อยู่ ปึ๊บ เสื้อซานต้า ปึ๊บ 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 โอ้ โอ้ย 8 ดาวเลดลีโอนาร์ดนะเนี่ย กัดฟันเลยนะ 8 ดาวเลดลีโอนาร์ดนะ กัดฟันนะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สรุปนะ ก็ได้มาแล้ว ปืนคิดตามที่หวังนะ ต้องการจริงๆ นะฮะ ก็เดี๋ยวใส่ให้บินดุไปเลย แล้วก็ได้หมวกลีโอนาร์ดมาอีก ซึ่งเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ n% เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่จำนวน มันใช้ร่วมกันได้ปะวะ ใช้ร่วมกันได้นี่ อันนี้มันเริ่มที่ 7 อันไหนมันดีกว่ากันวะ อันนี้ปะ อันนี้มัน 11 เดี๋ยวใช้ปืนดีกว่า แล้วก็ช่องกลาง อ่ะ 7,000 รูบี้นะ ได้ปืน ลูกกวาด ครีม รองเท้าคิสนะฮะ แว่น อันนี้จะกล่องการันตีกล่องแรกนะฮะ แล้วก็กล่องการันตีกล่อง2 เฮ้ย เดี๋ยว 4 ทุ่มต้องรีบไปเลือกนะฮะ แล้วก็หมวกห้องตัวลีโอนาร์ด แล้วก็นาฬิกาเบนเทน ก็เป็นชิ้นที่ใช้ได้2ชิ้น อ่ะ หลุดเลทลีโอนาร์ดนี้เอาอยู่นะ ประมาณนี้ใน 7,000 บี้นะฮะ แล้วก็กระดิ่งอะไรเต็มไปหมดคาถาคริสต์มาสค่อยว่ากันนะครับ ก็แน่นๆนะฮะ อ่ะ มา เดี๋ยวมาเลือกกัน เดี๋ยวลืมนะฮะ โอเค เลือกก็ ไม่รู้ว่าจะได้ค่าตัน700หรือเปล่านะ ปกติเลือกก็700อะนะ ก็เป็นฮิชิคาตะ special ไว้ให้บอสมืดละกันนะเผื่ออนาคตปั้นมาเล่น ไป700โอ้โห ค่าต่ำสุดเลยมะ400บวก5 900โอ้โห โอเคอะ ก็มีไว้นะมันเอาเน้นอัพมืดละกันนะฮะเน้นอัพมืดเน้นอัพมืดนะฮะอ่ะก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะฮะก็เรียกได้ว่า มาเดี๋ยวเจอกันนะบินดุนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ